ทุกคนคะวันนี้จ๋อมมีเมนูปลานะคะ มานำเสนอเพื่อนๆค่ะ ปลาในวันนี้ของจ๋อมก็คือปลาแพนกาเซียสดอลลี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปลาอันนี้น่ะก็คือปลาสวายของทางเวียดนามนั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยมีจำหน่ายแพร่หลายในไทยแล้วนะคะ ปลานี้เป็นปลาตระกูลของปลาสวาย แต่เนื้อก็มีความที่ว่าอร่อยนุ่มๆนะคะ เอามาทำเมนูได้หลายอย่าง วันนี้จ๋อมจะทำเมนูนะคะ ปลาดอลลี่นะคะ ผัดพริกนะคะ ปลาดอลลี่นะคะ ผัดพริกสดนะคะ แล้วก็นะคะ ทุกคนมาเริ่มกันเลย ทำยังไงดีนะคะ อันนี้นะคะเริ่มจากการที่เราล้างปลาให้สะอาดแล้วนะคะ ด้วยเกลือ แต่จริงๆปลาที่เขาแพ็คมาที่เราไปซื้อในห้างสรรพสินค้าเนี่ย ก็คือเป็น food grade อยู่แล้วนะคะ ก็คือหมายความว่าเอามาละลายน้ำแข็ง แล้วก็ทำอาหารได้เลยนะคะ เป็นปลาดอลลี่ประเภทที่มีติดหนังติดเข้ามาด้วยนะคะ จอมล้างดีแล้วนะคะ ทุกคน ล้างดีแล้วก็เอาแป้งมาคลุกคลุกคลุกนะคะ สะเด็ดน้ำ แป้งคลุกคลุกคลุกนะคะ โรยงาไปด้วยนะคะ แล้วก็ตีไข่นะคะ ไข่ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ ใช้ใช้อยู่ที่หนึ่งใบนะคะ ตีไข่ที่เอามาคลุกคลุก เวลาที่เราทอดเนี่ยปลาจะได้ฟูๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เครื่องที่เตรียมไว้มีอะไรบ้างนะคะ พริกสดนะคะ พริกสดหั่น หั่นเล็กๆนะคะ หอมกระเทียมหั่นไว้นะคะ แล้วก็มีใบโหระพาด้วยนะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใช้ฉีกเอาเพราะว่าไม่ไม่ซอยเล็กๆนะคะ ใช้ฉีกเอาก็ให้เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ทอดปลาดอลลี่ก่อนนะคะ ทุกคน ไฟต้องกลางไปจนถึงแรงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยปลาจะอมน้ำมันนะคะ แต่เราก็ต้องคอยดูด้วยนะ อย่าให้ปลาที่ทอดเนี่ยไหม้นะคะ ทอดเข้าไปปุ๊บนึงสังเกตเนื้อปลาเป็นสีเหลืองๆสุกดีหรือยังปลาดอลลี่จะสุกง่ายนะคะ ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ค่ะทุกคน สะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยถ้าทอดปลาเสร็จแล้วพักพักน้ำมันไว้ก่อน ระหว่างนั้นเรามาทำนะคะ น้ำที่คลุกนะคะตัวของเครื่องผัดผัดพริกสดตัวเนี้ยนะคะ ตั้งก็ใช้น้ำมันที่ทอดปลาและเทออกไปนะคะ เหลือไว้นิดหน่อย เอาตะไคร้นะคะ พริก แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็เครื่องหอมที่เราซอยไว้กระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้มีความหอมขึ้นมานะคะ ทุกคน ผัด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 นะคะ คั่วคั่วคั่วไฟให้มีความหอมขึ้นมา ทีนี้นะคะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปแล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ พริกไทยป่นโรยลงไปนิดนึงก็ได้เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ น้ำตาล น้ำปลา หรือว่าใครจะใช้ผงนัวก็ใช้ตามสบายเลยนะคะ ทีนี้เคี่ยวให้งวดเลยนะคะ เคี่ยวให้น้ำเกือบงวดไม่ต้องใช้น้ำเยอะมาก เพราะอันนี้มันจะเป็นการผัดแบบว่าให้เนื้อของน้ำปรุงเนี่ยไปติดตัวของปลาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ให้ปลามีความที่นุ่มอยู่แล้วก็มีความหอมกรอบๆอยู่นิดนึงนะคะ เคี่ยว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 น้ำจนงวดนะคะ พอเคี่ยวน้ำงวดแล้วเนี่ยเอาปลาลงไปผัดคลุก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 นะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทุกคน ผัดคลุกคลุกคลุกไป กลิ่นหอมของสมุนไพรออกมาแล้วนะคะ ผัดคลุกคลุกคลุกนะคะ ดูซิว่าเข้ากันดีหรือยังนะคะ ทีนี้เราก็เอาใบโหระพามาโรยนะคะ ผัดพริกสดปลาดอลลี่ใบโหระพานะคะ มีเครื่องสมุนไพรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนพร้อมเสิร์ฟได้แล้วตักข้าวรอเลยค่ะนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการทำอาหารกันอีกนะ ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ